สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนนำโชคชาแนลค่ะ มื้อนี้มีแนวทางของคุณแม่ดวงดีเด้อค่ะ คุณแม่ดวงดี ที่ทุกคนรอคอยเนาะ ถ่ามาโดนแล้ว ถ่ามาหลายมื้อแล้ว จริงๆ แล้วเซียนน้อยก็ว่าสิบ่ทันได้ลงให้เด้ ว่าสิลงให้ก่อนมื้อหวยออกมื้อเดียวนะคะ ก่อนวันหวยออก 1 วัน แต่ว่าเป็นโชคของเฮาบัดนี้ เซียนน้อยได้พ้อกับโตเพิ่น ถามกับปากเลยนะคะ ได้ถามกับปากเพิ่นพอดี มื้อวานนี้นะคะ เพิ่นก็บอกมาแล้ว ตัวเลขของเพิ่นก็ได้ สำหรับตัวเดียว สถิติตัวเดียวของคุณแม่ดวงดีนะคะ ยังบ่ทันได้หลุดเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้หลุดจักงวดแล้วนี่ หกเจ็ดงวดเนาะค่ะ ล่าสุดเจ็ดงวดก็คือ ให้มาสองเนาะค่ะ ให้มาที่สอง ไปอยู่หลักร้อยค่ะ หลักร้อย ส่วนมากสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งดีๆ ของคุณแม่ดวงดีนี่ มักจะออกหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะค่ะ มักจะออกเป็นหลักสิบกับหลักหน่วย บ่ต้องบอกดอกเนาะค่ะ ว่าบนหรือล่างเนาะ สามตัวนี่จั่งใดก็เป็นบนแน่นอนนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ย้ำพร้อมเด้อค่ะ งวดนี้สิเป็นบนหรือเป็นล่างจั่งซี้ เพิ่นสิเน้นเฮาพร้อม งวดว่างหันเพิ่นให้บนเนาะค่ะ ให้บนมาที่สองเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าจะเป็นล่าง เพิ่นว่าจั่งซี้ มั่นใจว่าเป็นล่าง แฮงดีคักเนาะค่ะ เป็นล่าง เพราะว่าเลขล่างมันก็มีแค่สองตัว แฮงหาจับง่ายเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าจะเป็นหน่วยหรือสิบเท่านั้นล่ะ ให้มาตัวเดียวนะคะ คุณแม่ดวงดี งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะคะ มั่นใจแฮงๆ ว่าซั่น จะมันฝันดีคักซะว่าซั่น ฝันดีจั่งใดก็มาแท้ ติดแท้ล่ะว่าซั่น แต่ว่าเซียนน้อยนี่ สุเทียมีแต่ฝืนเพิ่นดิ เพิ่นอุตส่าห์บอกเนาะค่ะ งวด 52 แฮงคักดิ เพิ่นบอกนะ 5 อยู่หลักสิบนะ ว่าซั่น บู๊ย คือบอกคักบอกแน่ แต่นี่ล่ะ คันคนบ่มีโชคเนาะ แม่นสิเว้าใส่หู เฮาก็ทะลุหู บอกหูซ้ายทะลุหูขวา คือวานน่ะ เพิ่นว่าจั่งซั่นเด้ ซุมใดบ่มีโชคเนาะค่ะ บอกจั่งใดก็บ่เอา พอเลขออกมา โอ้ แม่นของเพิ่นอีหลี แม่นความเพิ่นอีหลี จะแม่นคักซะ โตเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ โตเพิ่นน่ะก็มีโชคเรื่อยๆ เนาะค่ะ แล้วก็บางเทื่อเพิ่นก็จับบ่ถืก เพิ่นก็ถืกตั้งแต่ตัวเดียวจั่งซี้ล่ะค่ะ สำหรับผู้มักวิ่งมักรูดเนาะ บ่ผิดหวังของเพิ่นน่ะ ตัวเดียวอีหลี แขนๆ เลย ก็คือเซียนน้อยบอกหั่นล่ะ ว่างวดใดจะเป็นบน งวดใดจะเป็นล่าง เดี๋ยวเพิ่นจะบอก เพิ่นว่าจั่งซี้เด้ เมื่อวานนี่ก็ถามกันคักแน่แล้ว เพิ่นบอกว่างวดนี้มาล่างนะ ว่าซั่นเด้ งวดเป็นบนเนาะ ชุดสามตัว เลขเพิ่นก็บ่ได้เอามาจากไสเด้ค่ะ บ่ได้เอามาจากไส เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ เป็นเลขความฝันของเพิ่น คนอีหยังก็จะมาฝันแม่นฝันคักแท้ซั่นนี่ งวดมันออก 52 คือกัน มันจะมีคนมาบอกเพิ่นไหมค่ะ บอกว่า 5 อยู่หลัก 10 นะ พุ้นดิ แต่ว่าเลขนี่บ่สูง เพิ่นว่าจั่งซี้ เลขบ่อยู่สูงเด้อ เพิ่นก็ไล่โลดแล้วค่ะ 51 52 53 เพิ่นเล่นซั่น เพิ่นก็ได้ตั๊ว ได้โชคได้ละหมานคือหยังนี่ หลายงวดแล้ว แต่ว่าเซียนน้อยก็บ่ค่อยฟังคนอื่นเนาะ บ่ค่อยฟังคนอื่นเท่าใด ฟังมาแล้วก็เอาเข้าหูมาแล้วก็สังเกตเบิ่ง มันก็แม่นอีหลีเด้ แม่นของเพิ่นอีหลีค่ะ งวดนั้นแฮงบอกเซียนน้อยคัก 51 คือกัน 15 51 นี่เพิ่นบอกว่าเลขล่างเลข 15 เด้อ เซียนน้อยว่าซั่น ปานนั้นก็ยังบ่เอานำเพิ่นอยู่ เพิ่นถืกหลายแฮงค่ะ เพิ่นถืก 300,000 งวดนั้นนะ จะมันถืกคักถืกแน่ซะ โอ้ คุณแม่นี่ดวงดีอีหลีค่ะ เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยค่ะ บาดนี้ ถึงเวลาแล้วบาดนี้ สิปล่อยงูแล้วค่ะท่านผู้ชม สมกับคนรอคอยเนาะ จะมันถ่าคักซะ ถ่าคุณแม่ดวงดีนี่ก็ได้ ถ่าคักถ่าแน่ ตามคุณแม่ดวงดีให้แน่เด้อแอดเพิ่นว่า มื้อนี้ก็บ่ผิดหวังค่ะ มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎานะคะ 16 ก.ค. 68 ค่ะ แม่ดวงดี โอ้ย คือเป็นเคียงๆ จังไดเนาะ เซียนน้อยนี่ ตัวเดียว แต่ว่างวดนี้แปลกเนาะค่ะแปลกอยู่ดิ ให้เป็นเลขล่างว่าสั่น ให้ล่างมาตัวเดียว สุงวดเป็นบนงวดนี้เป็นล่างค่ะ ก็ให้ FC ไปพิจารณากันเอาเนาะ พิจารณากันเอาก็เสี้ยนหน่อยก็เคยบอกแล้วว่างวดใดจะมา บนเพิ่นก็บอกงวดใดจะมาล่างเพิ่นก็บอกว่าซั่นเด้ ค่ะ เอา <coughs> มื้อนี้ก็มีคลิปเด็ดๆอยู่ก็คือคุณแม่ดวงดีนี่แหละค่ะอย่าพลาดอย่าลืมชมเนาะค่ะอย่าลืมติดตามชมคลิป ของคุณแม่ดวงดีด้วยวันนี้ ค่ะเฮาสิดวงดีคือเพิ่นบ่ กดไลค์กดแชร์คือเก่านั่นล่ะเนาะค่ะ นี่ ตัวเดียวแค้นๆบัดนี้ <coughs> ให้มา ล่างนะคะ ล่างเด้อค่ะงวดนี้ นี่ เป็นจังไดค่ะท่านผู้ชมตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเนาะ หาจับโลดบาทนี้ หาจับเลย จะเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยอันนี้เส้นหน่อยก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นก็บ่ได้เน้นมา ให้ตัวเดียวก็พอแห้งแล้วล่ะ หาเอาโลด แขนแขนโลดตัวเดียวของเพิ่นนี่ ให้มาที่8นะคะให้มาที่8ล่างนะคะ ให้8ล่างเดี๋ยวบ่แน่เนาะข้างบน เชื่อหน่อยก็อาจจะได้ของเพิ่นมาอยู่ดอกเดี๋ยวใกล้ๆมือ ข้างบนนะแต่งวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าล่างแล้วล่ะเพิ่นให้มา ใกล้มือหวยออกเสี้ยนหน่อยสิไปถามเพิ่นด้วยปากเจ้าของนี่ล่ะอีก ด้วยเจ้าของนี่ล่ะ ว่าข้างบนนี่สิให้ตัวใดเนาะ สิมีอีกบ่ซั่นนี่สิมีบนบ่ ก็ถ้าติดตามชมคลิปเนาะค่ะ อีกบ่หลายมื้อดอกมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้ว ที่11แล้วแหมค่ะอีก5มื้อนึง ถ้าเบิ่งตัวเลขเม็ดเดียวของคุณแม่ดวงดีไปนำกันนะคะ แนวทางเนาะผิดถือก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เพิ่นให้มาเป็นแนวทาง บางเทื่อมันก็อาจจะมีผิดบ้าง แม่นบ่ค่ะ มันบ่มีผู้ใดเก่งดอก บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้หลุดนะคะ นั่นล่ะ เอา สำหรับแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ เซียนน้อยก็จะขอจบคลิปเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อาจจะเป็นคุณแม่ร้อยเอ็ดหลักสิบเนาะ ลองเบิ่งเนาะค่ะ มาจับใส่กันก็ได้ค่ะ ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ